มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อ หัวเข่าเนาะ
อ่าตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวด แต่ว่ามันปวดไม่มาก มันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวดีบูนไปแล้ว
เออ
ดีบูนผงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืม เคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเราลองลองขึ้นตึกเอ่อสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่
อือฮึ เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะขึ้นได้เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆ
ขึ้นได้สบาย เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะ
ไม่ปวด
แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้ สุดคุ้มเลยนะคะตัวนี้ค่ะ
ครับถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตัวนี้จะคุ้มกว่าครับดีใจมากที่มาเจอดีบูน
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอ เพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืม